เรามาสร้างหลุมหลบภัยสร้างอาหารให้กับตัวเราเองกันนะ กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung นะ Kaikhan Banthung กับโคกหนองนาเนาะค่ะ กะเฮาเองนะเฮ็ดโคกหนองนามาเข้าสู่ปีที่สองแล้วเนาะค่ะเนาะ เรื่องอาหารการกินนี่เฮามีกินมีอยู่แล้วเนาะค่ะ สำหรับโคกหนองนาของ Kaikhan Banthung นะ กะอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะ ให้มาสร้างอาหารสร้างป่าอาหารเป็นของตัวเองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าภาวะทุกวันนี้มันเป็นภาวะโลกร้อน ภาวะโลกเดือด ภาวะวิกฤตนะ เป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตนะที่ใครๆหลายคนนี่ ยังคิดหยังบ่ออกเนาะค่ะเนาะกะ อยากจะบอกว่ามันจะเข้าสู่ยุคบ่มีสิกินแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเรื่องอาหารการกินเนี่ย มันจะฝืดเคืองมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นนะ Kaikhan Banthung เองก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องของเฮาเนาะที่อยู่ในกลุ่มรากหญ้านะ กลุ่มเกษตรกรน่ะ ก็คือว่าเกิดอะไรขึ้นมาน่ะ ก็คือ เราน่ะได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนะ ก็คือว่าการอดอยากการไม่มีกินน่ะ มัน มันเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะเฮามาสร้างป่าสร้างอาหารไว้ในที่ของตัวเองเนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยนะ เกิดหยังขึ้นมาน่ะ เกิดอาหารแพง เกิดอิหยังขึ้นมานี่นะ เฮามีอยู่มีกินในที่เฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาปลูกไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ทำไว้ก่อนเลย อย่ารอนะ ไม่อยากจะให้ทุกคนรอนะ เพราะว่า ทุกวันนี้น่ะ มันแย่ลงแย่ลงน่ะ สำหรับไอ้ โลกของเฮาเนาะ มันรู้สึกว่ามัน มันแย่ลงอย่างที่ Kaikhan Banthung บอกแหละ ถึงอยากจะ เชิญชวนทุกๆคนแหละว่า ผู้ใดมีที่มีทางเนาะค่ะเนาะ ส่วนใหญ่นะบ้านนอกของนาของเฮาน่ะ จะมีไร่มีนากันทุกคนเนาะค่ะเนาะ แนะนำให้ทุกๆคนน่ะมาปลูกป่าอาหารไว้มั่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเฮาน่ะรู้สึกว่าเป็นห่วงแหละ เป็นห่วงทุกคนนะ อนาคตนี่มันเดือดร้อนอีหลีสำหรับการบ่มีอยู่มีกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung นี่ก็เฮ็ดโคกหนองนามานี่เข้าปีที่สองอย่างที่บอกแหละเฮาเริ่มมาปลูกป่า ปลูกไม้ป่าแหน่ ปลูกไม้พืชผลแหน่ แล้วก็ สร้างอาหารนั่นล่ะ สร้างหลุมหลบภัยให้ตะของน่ะ เรื่องอาหารการกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับที่ไก่ขันบ้านทุ่งปลูกอยู่นี่จะเป็นต้นมหาดเนาะค่ะ ก็เป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งน่ะที่กินผลได้เนาะค่ะเนาะ ต้นมหาดต้นบกนะที่เฮาปลูกอยู่นี่นะ แล้วก็ ต้นผักอีลำเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็ หามาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ซึ่ง เฮาเองนี่เฮารู้สึกว่า ภาวะทุกวันนี้นะมันเป็นภาวะ ขาดแคลนอาหารเนาะ เรื่องอาหารมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ ของคนเฮาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งพยายามบอกทุกคนแหละ แล้วก็พยายามบอกทุกคลิปนะว่า เรื่องอาหารน่ะ มันจะแพงไปหนา มันจะบ่มีอยู่บ่มีกินเนาะค่ะเนาะ ก็คือบ่อยากให้ถึงวัน วันที่แบบว่าทุกคนไปรอเข้าคิวรอรับอาหารจั่งซี้นะ อย่างน้อยนะมาสร้างอาหารไว้ในที่ของตัวเองบ้างเด้อค่ะเด้อ สำหรับทุกคนนะที่ไก่ขันบ้านทุ่งพยายามบอกทุกคนที่มีที่มีทางมีไร่มีนาเนาะ และอีกอย่างหนึ่งน่ะตามบ้านนอกของนาของเฮาน่ะ ก็คือว่าบางบ้านน่ะ เพิ่นมีเครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะเพิ่นมีเครื่องไม้เครื่องมือมีรถ มีรถดำมีรถไถเป็นของตัวเองนะ ก็คืออยากให้เฮ็ดนะ อยากให้เฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะ ก็คือ รอให้มีทุนเยอะๆมันไม่มีหรอก แต่เราต้องทยอยทำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ แล้วแต่มุมมองนะ แล้วแต่มุมมอง แต่ว่าสำหรับไก่ขันบ้านทุ่งนี่ก็คือแนะนำในความคิดของเฮานี่ว่า ชีวิตคนอื่นๆน่ะเป็นต่อไก่ขันบ้านทุ่ง เยอะนะ เพราะว่าไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดโคกหนองนานี่ไม่มีรถไถไม่มี รถเกตไม่มีอะไรนะ ไก่ขันบ้านทุ่งจ้างเขาทุกอย่างเลยนะ จ้างให้มาไถจ้างให้มาเกตให้จั่งซี้นะ รถไถรถเกตเฮาบ่มีเลยนะ แล้วที่นี่ผู้ใดมีนะ คนที่มีน่ะ ถ้าแม่นว่ายังบ่มีทุนเฮ็ดบ่อน้ำเฮ็ดหยังนี่ก็คือ เฮ็ดเป็นคันแทนาใหญ่ๆไว้ก็ได้เด้อค่ะ ดันดินดันดินขึ้นเป็นคันใหญ่ๆแล้วก็ปลูกป่าอาหารไว้มั่งเนาะค่ะเนาะ ปลูกไม้ผลที่กินได้ ปลูกพืชตระกูลหัวที่กินได้น่ะ คือดันให้คันนามันใหญ่ๆนั่นนะ แล้วก็ปลูกไปเลยเนาะค่ะเนาะ ก็คือแนะนำอยากให้เฮ็ดนะ อยากให้เฮ็ด เพราะว่า เฮาตระหนักถึงอนาคตเลยนะ อนาคตมันจะเป็นวิกฤตที่ขาดแคลนอาหารมากๆเลยนะ เฮาต้องเฮ็ดไว้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะรากหญ้าคือเฮานะ รากหญ้ามนุษย์เงินเดือนนะ ก็ได้แต่เตือนๆกันแหละเนาะ แล้วแต่ไผจะเฮ็ดบ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่ากันเนาะ แต่ว่าสำหรับไก่ขันบ้านทุ่งนี่มาเฮ็ดไว้นี่ เฮาพยายามปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้เนาะ บ่ว่าจะเป็นไม้ป่า บ่ว่าจะเป็นไม้ผล การที่เฮาปลูกพืชกินได้ปลูกไม้ป่าปลูกหยังก็ตามแต่นะ ผลสุดท้ายนะ ถ้าแม่นว่าเฮามีป่ามีไม้มีต้นไม้น่ะ พวกตระกูลเห็ดตระกูลหยังน่ะก็จะออกให้เฮาได้กินนะ อยากจะบอกว่าผลประโยชน์น่ะ มันบ่ได้ว่าเฮาจะได้กินแต่ แต่ แต่ไม้ผลอีหยังนะ ก็คือมันจะมีเห็ดงอกออกมาให้เฮาได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องการอยู่การกิน เรื่องอาหารการกินน่ะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ของเฮาตอนนี้นะ เฮาก็มาแนะนำทุกๆคนแหละว่าบ้านเมืองของเฮาน่ะ มันเข้าสู่วิกฤตแล้วนะ วิกฤตซ้อนวิกฤตเลยแหละ ถ้าใครตามตามโลกทันนะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าผู้ใดติดตามโลกของเฮาทุกวันนี้นะ มันจะบ่มีแล้วล่ะ ภาวะไอ้โลกเย็นลงน่ะ มันจะมีแต่ภาวะโลกร้อนขึ้น โลกร้อนขึ้นน่ะ แต่ละปี แต่ละปีน่ะ มันจะเฮ็ดให้เฮาอดอยากเรื่องอาหารการกินเนาะค่ะเนาะ เรื่อง เรื่องบ่มีอยู่บ่มีกินนี่ล่ะ มันเฮ็ดให้เฮาทุกข์ทรมานนะ มันเฮ็ดให้เฮาเหมือนอดอยากหมดอาลัยตายอยากเด้อค่ะเด้อ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่มีอยู่บ่มีกินเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นนะ เฮามาปลูกป่าอาหาร เฮามาสร้างอาหารไว้ในที่ของตัวเองกันเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งกะพยายามเฮ็ดให้เบิ่งนะ พยายามเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่ง แต่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาได้แค่ไหนเราต้องยอมรับนะ เฮากะอยากจะบอกว่าการเฮ็ดโคกหนองนานี่คือการตุนเสบียงไว้ให้กับตัวเองเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าตุนไว้เพื่อที่จะหากำไรกับโคกหนองนานะ หลายๆคนกะ กะจะมองหากำไรนะ คือกำไรน่ะ สามปี สี่ปี ห้าปีแล้วมัน มันบ่เห็นดอก ยังบ่เห็นผล ยังบ่เห็นกำไรเด้อ ไก่ขันบ้านทุ่งอยากจะบอกว่า แต่ที่แน่ๆคือเรามีอยู่เรามีกินนะ เราไม่ต้องดิ้นรนไปหาในป่า เราหากินในที่ของเราอย่างนี้นะ นี่นะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็มาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ ต้นมะหาด ต้นบกเนาะ แล้วก็มีพืชผักอื่นๆอีกนะ เป็นพืชผักล้มลุกแน่จังซี่นะ ก็แล้วแต่เฮาจะสรรหามาปลูกแหละ ไก่ขันบ้านทุ่งนะปลูกทุกวันนะ สรรหามาปลูกทุกวันเลย มันต้องมีวันหนึ่งที่ ที่เฮาต้องได้ ได้เห็นผลมั่งแหละนะ เพราะว่าพอแต่เฮากินแล้วนี่เฮาก็เอาเมล็ดมาหว่านไว้หว่านไว้เนาะ พอแต่มันออก ออก ออกหน่อออกหยังแล้วนี่เฮาก็เอาไปปลูกต่อเนาะค่ะเนาะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่ไก่ขันบ้านทุ่งปลูกไว้น่ะ ก็ ที่เฮ็ดนี่ก็คืออยากจะบอกทุกๆคนแหละว่าเฮาสะสมอาหารในที่ของตัวเองเนาะค่ะเนาะ สำหรับโลกปัจจุบันนี่มันเริ่มอยู่ยากแล้วเด้อค่ะเด้อมันเริ่มอยู่ยากแล้ว ถ้าเราไม่ดิ้นรนตั้งแต่ตอนนี้น่ะ อนาคตลำบากแน่ๆนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากจะเตือนเนาะ เตือนทุกคนแหละมาเฮ็ดอาหารไว้ถ้ากินมั่งเนาะ การมีอยู่มีกินนี่มันเป็นกำไรชีวิตแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะพอตั้งแต่เฮามีปลามีหยังแล้วเฮาก็จะมีเห็ดกินนี่ล่ะบ่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะเห็ดเผิ่งขม หน่อไม้เนาะค่ะเนาะหน่อไม้ของ Kaikhan Banthung นี่มีอยู่สามกอสี่กอนี่ล่ะ แต่ว่าตอนที่ Kaikhan Banthung ซื้อพันธุ์มาปลูกน่ะเพิ่นบอกว่าเป็นหน่อไม้ไผ่หวานเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็พอแต่เบิ่งคลิปแล้วก็ว่าบ่แม่นไผ่หวานเพิ่นว่านะเป็นไผ่ตรงไผ่อิหยังจั่งซี้นะแต่ว่า Kaikhan Banthung อยากจะบอกว่า Kaikhan Banthung น่ะบ่รู้จักไผ่พอปานใดดอกแต่ว่าตอนซื้อมาน่ะเพิ่นบอกว่าไผ่หวานเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอามาปลูกไว้แต่ว่าที่แน่ๆน่ะจะไผ่หยังก็ตามแต่เหอะเฮาได้กินน่ะเฮามีอยู่เฮามีกินน่ะขอให้มันกินได้นะ มันเฮ็ดให้เฮามีชีวิตรอดได้เนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องพันธุ์นี่ก็คือแล้วแต่ชอบเนาะค่ะเนาะแต่ว่า Kaikhan Banthung ก็ซื้อมาเพิ่นบอกว่าไผ่หวานเนาะค่ะเนาะเหลือกินเหลือใช้เฮาขายได้นะข่าตะไคร้ของ Kaikhan Banthung นี่ก็เหลือกินเหลือใช้นี่เฮาก็ขายได้นะก็คือมันเหลือกินแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นนะการสร้างอาหารการสร้างป่าอาหารเป็นของตัวเองนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของคนเฮาแล้วตอนนี้เนาะค่ะเนาะอยากจะบอกทุกๆคนแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาสร้างอาหารไว้ในที่ของตัวเองเนาะค่ะเนาะเฮาจะได้บ่เดือดร้อนมากเนาะอีกสามปีสี่ปีข้างหน้านี้เฮามีอยู่มีกินน่ะเกิดภาวะสงครามขึ้นมาเกิดภาวะโลกเดือดโลกร้อนขึ้นมานี่นะเฮาอย่างน้อยนะผลผลิตที่เฮาเฮ็ดไว้นี่เฮาเฮาต้องได้อยู่ต้องได้กินน่ะถ้าเกิดว่ามันเกิดสงครามเหมือนทางทางยูเครนน่ะสองปีสามปีนี่เฮาต้องคิดแล้วนะเฮาต้องคิดแล้วว่าเฮาต้องตุนไว้เพื่อสองปีสามปีข้างหน้าเฮาต้องอยู่รอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung ปลูกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะพยายามตุนเสบียงพยายามตุนอาหารไว้ในที่ของตะของเนาะมะละกอนี่ Kaikhan Banthung ปลูกไว้เป็นร้อยต้นเลยนะแต่ถามว่ามันจะออกลูกออกผลทุกต้นบ่นี่อันนี้เฮาก็ไปวัดกันข้างหน้าเนาะแต่ว่าเฮาก็ปลูกไว้เป็นร้อยต้นเลยล่ะเพื่อความอยู่รอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อความอยู่รอดนะการทำโคกหนองนา ปลูกมะละกอปลูกพริกแล้วนะ จะพาไปปลูกผักหวานเนาะค่ะเนาะ นี่นะที่เห็นอยู่นี่คือผักหวานเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งกะได้สั่งมาเนาะ ที่นี่เฮากะจะไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ผักหวานนี่ถ้าแม่นว่าปลูกติดนี่กะปลูกครั้งเดียวได้เก็บกินยันลูกยันหลานเลยนะ ถ้าปลูกติดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งนี่กะปลูกอยู่ประมาณสี่สิบกว่าต้นนี่ล่ะ มันต้องติดมั่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คาดหวังนะ คาดหวังว่าเอาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เอา ก็คือปลูกไปสี่สิบนี่ติดยี่สิบต้นนี่เฮาก็กินบ่หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าเฮาก็เผื่อเนาะ เผื่อตายนั่นละ เฮาปลูกไปนี่เฮาก็ปลูกไปเยอะๆเลยนะ มันต้องมีรอดนะ มันต้องมีรอดให้เราได้กินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะอยากจะเชิญชวนทุกๆคนเนาะค่ะ กะได้บอกอีกแล้วว่าเชิญชวนทุกๆคนมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะผู้ใดที่มีรถเกรดรถดำเป็นของตาของนะ อยากให้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เป็นต่ออยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ตาของมีรถแล้วเนาะ เป็นต่ออยู่แล้วก็มาเฮ็ดไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อเฮาจะได้มีอยู่มีกินเนาะ อนาคตนะ อนาคตน่ะ ย่านน้ำมันมันแพงเนาะ เกิดภาวะสงคราม เกิดภาวะหยังขึ้นมานี่ ถ้าหากว่าน้ำมันมันแพงขึ้นมานี่ มันก็จะเฮ็ดยากขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่าใช้จ่ายมันก็สิสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเฮามาเริ่มเฮ็ดไว้เลยเนาะค่ะเนาะ เฮาจะได้มีอยู่มีกินเนาะค่ะ อย่างน้อยเรามีอยู่มีกินเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเฮ็ดโคกหนองนา